สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาดันหนึ่งให้แม่ค้าหน่อยนะคะ
วันนี้มาปล่อยเสื้อผ้าจึงๆค่ะ
วันนี้มีหลายงานมากลูกค้า มีทั้งงานหมวกเอ่ยงานเสื้อ
นี่หมวกจึงๆเฮ้ย
เสื้อเอยอะไรเอ่ยมีสายเดี่ยวเยอะนะ วันนี้มีงานเยอะมีกระเป๋าด้วยนะจ๊ะนี่นี่เดี๋ยวแอบ
หมวกจึงๆนี่นี่นี่
spoil นิดนึง
มีงาน
เดี๋ยวรอลูกค้าแป๊บ
สวยๆด้วย
รอลูกค้าแป๊บจ้า อืม อุ้ยสวัสดีค่ะคุณชี้ คุณชี้สนใจเป็นงานไหนเอ่ย
อุ๊ยคุณเหมยสวัสดีค่ะ
คุณชี้บอกว่า คุณชี้บอกว่าอยากดูสายเดี่ยว อ่ะ
สายเดียวสายเดียว
เอา ลามาก่อนไหม อันนี้แม่ค้าอยากขายมาก อันนี้เป็นลามานะจ๊ะบอกเลยเหมือนมือหนึ่งอะคือแม่ค้าใส่ไปครั้งเดียวถ้วนอะทุกคน
สายเดียวไปไหนวะ น่ารักมากสาวคาเฟ่สาวหวานนี่
นี่น่ารักไหม นี่เป็น feel เลย อันนี้อันนี้แม่ค้าปล่อยแค่หนึ่งสองศูนย์พอจ้ะ
นี่หนึ่งสองศูนย์ลามะเด้อ
ถ้ารับพิมพ์รับได้เลยนะคะ รับพิมพ์รับได้เลยแล้วก็โยนรูปบ้านเขียวแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ไหน โอ้ยคุณชีรับคุณชีขอบคุณค่ะเอาเขียนก่อน
เขียนก่อนคุณชิ
คุณชีขอบคุณมากนะคะ
คุณชีร้อยยี่สิบ
คุณชีหนึ่งสองศูนย์โยนรูปบ้านเขียวแล้วก็ฝากปิดยอดแรกให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย
ต่อไปสายเดี่ยวตัวที่สองค่ะ
อ่ะมามา
นี่ซีทงซีทู
อันนี้คุณชีสนใจไหมเนี่ย อุ้ยคุณชีปิด
ซีทูหวานหวานบางๆเอ้ยไม่หวานสิซีทูแซ่บๆ
ไหนคุณชีปิดยอดแรกให้ คุณชีปิดยอดแรกให้แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ปิดไวเวอร์ขอบคุณค่ะ
อุ้ยลูกค้าน่ารักมากวันนี้
นี่ค่ะสายเดี่ยวตัวที่สอง
อันนี้อันเนี้ยแม่ค้าปล่อยให้ถูกๆเลยนะ
อก อกได้สามสี่สามหก
อกสามสี่ถึงสามหก สามสี่สามหกเลยลูกค้า อันเนี้ยบอกเลยลดมาก
เลิศอ่ะแบบใส่
คือ match ได้เยอะอะ
เสียวๆ
อันนี้เอาไปห้าศูนย์พอนะลูกค้า
ห้าศูนย์เลิศห้าศูนย์ใครรับพิมพ์ชื่อมาค่ะ
ห้าศูนย์เท่านั้น ไหนดูซิอ่ะเราไปงานต่อไปเลยเผื่อถ้ามีคนรับก็พิมพ์รับ แล้วก็บอกชื่อตัวเองด้วยนะคะ อุ้ย
อุ๊ยคุณเหมยรับขอบคุณค่ะ
คุณเหมยว้ายคุณชีคุณชีอย่าให้น้อยหน้านะ
โยนบ้านเขียวปิดยอดได้เลยนะคะ
คุณเหมยปิดยอดแรกให้แล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะคะ
อุ๊ยไปหนึ่ง
ไหน นี่นี่คุณเหมยปิดยอดแรกให้แล้วขอบคุณค่ะ คุณเหม
อุ๊ยโอนไวเวอร์ขอบคุณค่ะ
ยน่ารักมาก อ่ะอ่ะต่อไปแม่ค้าไล่ให้เลย
น่ารักที่สุด อันนี้ไล่ไปยังนะ
อ่ะไล่เป็นสายเดี่ยวตัวนี้แล้วกัน นี่สายเดี่ยวตัวนี้
อันนี้เรียกไงนะแฟรี่
เป็นงานแฟรี่ได้เลยอ่ะ
แฟรี่โบฮีเลิศเลิศ
แล้วแบบ
ใช่ไหมนะ
แม่ค้าปล่อยพาราน่ารักนะทุกคนตัวเนี้ยหกศูนย์เท่านั้น
ใช่ ดูดิ หกศูนย์อกได้ตั้งแต่แบบ
คุณชีรับไหมคะ
สามสี่สามแปดเลยนี่
คุณชีรับไหม
อุ้ยดูดิ สีแบบดำชมพูลูกไม้มีลูกไม้กิมมิคใส่แล้วแบบ
รอดเลยแหละ
จึ้งอ่ะ
คือตรงนี้นะคะมีลูกไม้ด้วยนี่
ใส่นอนก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้ค่ะนี่
อ่ะให้ลูกค้าดู detail ใกล้ๆ
ผ้าเด้งนะ
ผ้าเด้งแล้วผ้ายืดอ่ะผ้านิ่มมาก
ผ้าเด้งเอ้ยผ้ายืดดีมาก
ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้คุณพี่คุณพีรับนะคะนะคุณพีรับ
อุ้ยคุณพี่แจ๊บค่ะ
คุณพีแจ๊บแล้วดันหนึ่งให้แม่ค้าด้วยนะฝากแจ๊บแล้วดันหนึ่งนะจ๊ะนี่
แจ๊บด้านหนึ่งเลยค่ะนี่
แจ๊บดันหนึ่ง โอเคแจ๊บแล้วเนาะโอเคดันหนึ่งแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะเยอะ
อ่ะโยนโอนยอดแรกให้แม่ค้าด้วยนะ โอเคเดี๋ยวมาที่งานหมวกกันบ้างไหมเพื่อน อ่ะแล้วแม่ค้ามาต่อที่งานหมวกนะ
อุ้ยหมวกก็ปล่อยนะคุณเหมยเอาไหมน่ารักอ่ะน่าจะเข้าคุณเหมยนะ
อันนี้ที่แม่ค้าใส่ก็ปล่อยนะจ๊ะนี่
นี่ใส่แล้วเป็นอะไรใส่แล้วเป็นอะไร
เดี๋ยวแม่ค้าให้ดู เป็นยางตาเดี๋ยวจะมาจะพอจะหลิมปาก
ไหนไหนยังยังต้าเป็นไง นี่
นี่
นี่อุ้ย
อุ้ย เจอความน้ำมมพำลงในแก้ว
นี่ใส่เป็นยังต้า
เธอก็รู้อยู่แล้ว นี่
ต่อไปต่อไป
อ่ะยังโอมหน่อย
ยังโอ้ย
จะฆ่า ไม่ จะโดนคิว
ใส่เป็นยังโอม
ว้าย นี่ motherfucker อันเนี้ย อันเนี้ยแม่ค้าปล่อยให้น่ารักเลยนะห้า
นี่ โอ้
ห้าเก้าพอเนาะ
ห้าเก้าเลิศเลิศนี่ห้าเก้า
หมวกทุกใบแม่ค้าบอกเลยห้าเก้าเท่านั้นนะคะ
ห้าเก้าวันนี้วันเดียวเด้อ
อันนี้งานปักแล้วผ้าแบบเป็นกำมะหยี่อะทุกคนน่ารักมากแล้วกิมมิคคือดีอะ คือแบบถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะ
อุ้ยใครเอาอ่ะคุณพี
เอ้ย คุณพีมาอีกแล้วอุ้ยคุณพีน่ารักคุณปีสายเปย์มากวันนี้ คุณปีฝากแจ๊บแจ๊บแล้วดันหนึ่งให้แม่ค้าด้วยนะคะ
แจ๊บด้านหนึ่งค่ะเร็ว อาใส่ไปแจ๊บด้านหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะแจ๊บแจ๊บ
อุ้ย
แจ๊บ คุณพีคุณพีอย่าแจ๊บไม่ค่อยดีอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เอาเอาใหม่ไหมแจ๊บ
อืมนั่นแหละนั่น
นี่เลิศแจ๊บด้านหนึ่งโยนได้เลยค่ะโยนที่หลังก็ได้
แม่ค้าสวยไหมนี่ แจ๊บดีๆเด้อพอแจ๊บแจ๊บแม่ค้าหลุดไม่น่ารักเด้อ
อุ้ยกระเป๋า
อันนี้มีกระเป๋าอันเนี้ยมีงานกระเป๋าแบบเนี้ยใบเดียวนะลูกค้า บอกเลยแล้วเป็นแบบเป็นน้อง Pussy Dog อะน่ารักมากอ่ะดูดูเทลนะคะน่ารักมาก
น่ารักอุ้ยบาร์บี้ใส่แล้วแหละ
ใส่แล้วไปแบบ Barbie girl มาก
อุ้ย เออ
คือดูดิ
I'm a Barbie girl in the Barbie world
in the Barbie world อุ้ยไหนดูดิไหน
เราเล่น
คุณคุณชี้สนใจไหมเนี่ยอุ้ย
น่ารักอ่ะ
อุ้ยคุณเหมยคุณเหมยรับนะเนี่ย คุณเหมยรับรับตั้งแต่ไม่บอกราคาเลยคุณเหมยใจเย็นๆอุ้ย
คุณเหมยเอาอีกแล้วโอ้ย เท่าไหร่อ่ะ อุ้ยปล่อยให้ทุกๆแปดศูนย์อ่ะนี่
อ่ะคุณเหมยไปแปดศูนย์พอจะใจว่าดันหนึ่งให้แม่ค้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ตั้งชื่อได้ด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะ อ่ะแจ๊บแจ๊บ
แจ๊บเลย ดันหนึ่งอ๋อคุณเหมยดันหนึ่งแล้วโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุณเหมยค่อยโอนตอนจบไลฟ์ก็ได้นะคะเผื่อคุณเหมยสนใจอีก ก็คือถ้าโอนรอบแรกแล้วก็คือรอแม่ค้าลงไลฟ์แล้วค่อยโอนต่อได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าไปรวมยอดให้นะคะ
ค่ะอ่ะอันนี้มาเป็นสายเดี่ยวอีกหนึ่งแล้วกัน
อุ้ยแซบแซบมีคนแซบแซบเข้ามาดูไลฟ์ยังเนี่ย
อุ๊ยเหมือนจะมีคุณโยนะ
อุ้ย
คุณโย คุณโย คุณโยแซบนะเหมาะกับตัวนี้มาก คุณโย เนี่ยเนี่ยตัวนี้มันเรียกอ่ะ มันเรียกคุณโยอ่ะ คุณโยต้องเอาแล้วนะ
มันจึ้งอ่ะอุ้ยแบบบึ้มอ่ะอกอกได้แบบ
ใครอยากเก็บเก็บได้เลยนะเนี่ยทุกคน
สามสี่สามหกเนี่ย ครับ B ครับ C เนี่ยอุ้ยใส่แล้วจึ้งอ่ะ
ตัวนี้เจ็ดศูนย์เท่านั้นบอกเลยไม่ได้ได้มาถูกๆนะคะไม่
เขียวมินเดอร์ดอกบงดอกไม้
ขับผิวนะ
จึ้งอ่ะอุ้ย
ขับมาก
สีนี้ไม่มีใครมีนะเนี่ย
คือ limited
จึ้งอ่ะเออ
คือบอกเลยว่า
limited edition
เออ ไหน
รับไหมคะ
ว้ายคุณโย คุณโยบอกยอกันเกิน
อุ้ย
ไม่ยอ คุณโยรับไหม เอารับ รับพิมพ์รับนะจ๊ะ ว้ายคุณโยรับ
โอ้ยขอบคุณค่ะแคปด้านหนึ่ง
อ่ะฝากแจ๊บบันดันหนึ่งให้แม่ค้าเลยแจ๊บ นั่น มา
ขอบคุณค่ะโยน
คุณโยฝากปิดยอดแรกให้ด้วยนะคะ
ปิดยอดแรกบ้านเขียวนะหน้าโปรไฟล์ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณโยอะเรามางานอะไรดีเพื่อนสเวตเตอร์ไหมอะสเวตเตอร์
อุ้ยสเวตเตอร์ผู้ชายก็มีผู้ชาย
อ่ะเผื่อคุณผู้ชายคนไหนนะคะ
คุณผู้ชายยังอยู่ไหมคะ
อ่ะมีมีอยู่มี มีคุณอะไรเนี่ย
นี่สเวตเตอร์ตัวใหญ่มาก
มีมีคุณต้นโอ้ยคุณต้น คุณต้นสนใจไหมเนี่ยสเวตเตอร์
อุ้ย เฮ้ยมันไลฟ์จริงเหรอ สเวตเตอร์มือหนึ่งค่ะ
สเวตเตอร์ไลท์จริง นี่นี่นี่อันนี้นะคะ คุณต้น คุณต้นสเวตเตอร์ตัวเนี้ยงานอกใหญ่มากนะคะ
สเวตเตอร์
คือรถเลยอ่ะ
อกแบบโอ้โหได้ถึงห้าสิบเลยปะไซส์อะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะแล้วคุณต้นดู
ไซส์เอ็กซ์ แอล เด้ออุ้ยงานงานบงงานบอ
งานบอนะเนี่ยงานบอ
นี่ให้ดูชัดๆนี่
อันเนี้ยปล่อยให้ปล่อยให้ถูกๆเลย
ถูกถูก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าคิดแป๊บนะให้คุณต้น
ปล่อยให้แบบว่าไปเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยแบบ
สุดหล่อแบบนี้เอาไป เอาไปแปดเก้าไปคุณต้นไป
แปดเก้าอุ้ยเอาไปเล่นต่อได้เป็นพันเลยเนี่ยประมงประมูล
อ่ะรับรับรับ รับพิมพ์รับนะคะ
รับไหมคะใครรับไหมคะ
เอาคุณต้นไม่เอาโดนคนอื่นปาดเด้อ
เออโดนปาดเด้อนี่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 
อันนี้ให้คะรอสักแป๊บละกัน อ่ะคุณต้นรับโอ้
โอ้คุณต้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอ่ะคุณต้นฝากแจ๊บแจ๊บแล้วโยนหนึ่งเลยนะจะแจ๊บเสร็จแล้วโยนหนึ่งเลย
เจ็บเจ็บ
เนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าจะลงแล้วนะเนี่ยแม่ค้าเหนื่อยมาก
อืม
วันนี้ได้ตังค์กินหนมแล้วขอบคุณนะคะ
อุ้ยได้เยอะเลยขอบคุณค่ะ
อ่ะแจ๊บแจ๊บโยนหนึ่งอ่ะเขาดันหนึ่งมาละอุ้ยขอบคุณค่ะ
แจ๊บยัง โอเคขอบคุณค่ะโยนรูปบ้านเขียวนะโปรไฟล์เดอร์
อ่ะฝากปิดยอดแรกให้ด้วยนะคะคุณต้น อ่ะมา
อะไรดี
ไปเป็นงานผู้หญิงบ้างไหมเพื่อน
ผู้หญิง
นี่นี่เอางานชุดนอนบ้างไหมทุกคนมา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 สาวๆคุณชียังอยู่ไหมเนี่ยคุณเหมยคุณชี
อุ้ยชุดนอนถูกๆเวอร์
คุณพี
ซีทงซีทู
นี่นี่นี่ดูอ่ะเพื่อนกลางกลาง
ถูกด้านไหมเนี่ยเอาผิดด้าน
เดี๋ยวเราแม่ค้ากลับตะเข็บแป๊บหนึ่งนี
อุ้ย่ บางเวอร์อุ้ย
งานนี้แม่ค้าได้มาไม่เคยใส่เลยนะคะบอกเลยว่ามือหนึ่ง
จึงอุ้ยจึงมือหนึ่งเท่าไหร่สามศูนย์นี
ตัวนี้เอาไปสามศูนย์คือแบบ
่หาที่ไหนไม่ได้ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ฮะ คือกินขนมยังแพงกว่าลูกค้าเอาเก็บไปเก็บไปใส่นะคะเนี่ยอุ้ย
อืม ถูกกว่าค่ามือหนึ่งอีกเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกค้า
จึงอ่ะมีใครเอาไหมเนี่ย
ใครรับพิมพ์รับเลยนะว้ายคุณชี้คุณชี้ขอบคุณค่ะ
คุณชี้ขอบคุณค่ะอุ้ยลดลด
อุ้ยคุณชี้ยังอยู่คุณชี้ยังอยู่อุ้ยคุณชี้เดี๋ยวแจ๊บแจ๊บแล้วโยนรูปไปเลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าสืบยอดให้
จับค่ะ นี่นันหนึ่งมาแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวหาขึ้นให้อีกสองตัวแล้วเดี๋ยวแม่ค้าไปแล้วนะทุกคน
มีใครอยากได้งานอะไรไหมอ่ะ
อืม
ขอแขนยาวอุ้ยแขนยาวมีพอดีเลยอยู่ตรงตักนี่
อุ้ยอันนี้
แขนยาว baby doll
เป็นแบบแขนยาวน่ารักมากอะทุกคนอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนใส่ให้ดู
นี่งานบอนะคะนี่ baby doll แบบขอคนตัวเล็กนะ
ทุกคนคือสีอะแจ๊สมากสเวตเตอร์ขออกสามสองสามสี่ใส่ได้อะ
แบบเบเสื้อเด็กอ่ะนี่จึง
ถ้าเกินไปสามหกนี้น่าจะไม่ได้นะลูกค้า
นี่เสื้อเด็กอุ้ยเข้ากับสีกางเกงเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าเข้ากับคุณเหมยนะเพราะคุณเหมยดูตัวเล็กอะคุณเหมย
อุ้ย วาย ทูเค เงี้ยนี่
คุณเหมยสนใจไหมตัวนี้ตัวนี้ปล่อยให้เท่าไหร่ดีเพื่อนเจ็ดศูนย์เนาะ
เจ็ดศูนย์ baby doll เจ็ดศูนย์อุ้ย
เจ็ด ศูนย์พอ baby doll งานบอนะทุกคนไม่ใช่ว่า
เออ
ขี้ขี้เด้อเอ้าคุณเหมยคุณเหมยรับจ้ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
เล่นกันแพงเด้อ เอ้า ขอบคุณค่ะแจ๊บแจ๊บ
อุ้ยเจ็ดศูนย์นะ
แจ๊บ
แจ๊บแล้วด้านหนึ่งเลยนี่เดี๋ยวแม่ค้าซักให้หอมๆนะคะ
นี่
คุณลูกค้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะ อุ้ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนไปก็อีกตัว
อ่ะอีกตัวละกันนี่ แม่ค้าจะปล่อยตัวนี้ให้อีกตัวแบบถูกๆเลยทุกคนขอบคุณมากที่ยังอยู่กันนะคะ
นี่ตัวนี้เท่าไหร่ดี
ตัวนี้เอาไปหนึ่งสองศูนย์
หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์นี่
เพราะว่างานอะงานมันแกรมจริงๆทุกคน ถ้าไม่เก็บเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ เพราะแกรมมาก
แกมที่สุด
หนึ่งสองศูนย์เท่านั้นคุณซียังอยู่ไหมเนี่ยไว้ไว้คุณซีรักอุ้ยขอบคุณค่ะ
ว้าวขอบคุณค่ะ ปิดไลฟ์เวอร์